กลับมาในรอบ สิบ ปีของเพื่อนรักอย่างณเดชน์ คูกิมิยะกับนางเอกคิมเบอร์รี่ หลังจากเคยร่วมงานกันในละครเรื่องแรงปรารถนาสู่ละครล่าสุดสืบลับหมอระบาด ซึ่งณเดชน์คิมเบอร์รี่ยืนยันว่าการกลับมาครั้งนี้คุ้มค่ากับคนดูแน่นอน และบอกว่าไม่ต้องเคาะสนิมเพราะสนิทกันอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้ทั้งคู่โตขึ้นฉากเลิฟซีนก็มีมากเช่นเดียวกัน ไปฟังทั้งสองคนกันเลยค่ะ
อ่ะค่ะแฟนๆรอคอยสำหรับเราทั้งคู่มาเล่นละครด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาในรอบ
ก็
สิบปีตั้งแต่แรงปรารถนาก็โอ้โห
สิบปี
เราก็อยากจะดูเหมือนกันกับสืบลับหมอระบาดเพราะว่าก็ทำงานกันค่อนข้างหนักในการถ่ายทำเรื่องนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ บอกได้เลยว่าหนักหน่วง แล้วก็ครบรสมากๆ
ใช่ใช่
มีทั้งแบบบู๊มีดราม่า มีเลิฟซีนที่เยอะเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าภาพคือสวยงามนะคะ เพราะว่าเราได้ดูแล้วนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่แบบคุ้มแน่นอน แล้วก็หวังว่าแฟนๆ น่าจะชอบกันนะคะ
สิบปีที่กลับมาไม่ต้องเพาะอะไรใหม่แล้วเนาะเพราะความสนิทมัน
ไม่มีสนิมไม่ขึ้น
สนิท คือจะบอกว่าเรื่องแรงปรารถนาเนี่ยมันจะมีความเป็นเป็น เป็นเด็กในวัยวัยที่เรากำลังอยู่ด้วย
เออใช่ค่ะ
มันก็จะมีความเป็นแบบแนวแบบพ่อแง่แม่งอนในในรูปอีกรูปแบบนึงแต่พอมาเรื่องนี้มันมีความความจริงจังในในเรื่องราวที่ที่ปัญหาอุปสรรคที่เราสองคนต้องฝ่าฟันไปด้วยกันเนี่ยมันมันจะโตขึ้นในอีกแบบนึง ก็ทีนี้ก็จะมาดูในเรื่องของแบบ
ใช่
เรื่องราวที่มันเข้มข้นมากกว่ามากกว่าเดิมดราม่าที่มันหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยในเรื่องก็จะมีตลอดเวลาเอ่อเหมือนที่คิมได้บอกว่า มันมันมันเกิดขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยมันจุบจับจุบจับจุบจับเลยเพราะฉะนั้นต้องต้องดูทุกตอนดูให้ทันด้วยยิ่งดูสดยิ่งยิ่งสนุก
ใช่ ใช
อืม
อย่างพอวันนี้มันสนิทด้วยกันแล้วพูดถึงฉากเลิฟซีนมันจะต้องยังไงบ้างเพราะว่าด้วยความที่ณเดชน์ก็รู้จัก
่
ก็เขินอยู่ดีพี่
มา เออ
เขินอยู่ดีเนาะ
เขินอยู่ดีก็แบบ
เพราะว่าพี่อ้อมเขาจะแบบเอาอีกเอาอีก
ใช
เอา
่
เชียร์มวยเหรอ
อีก อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่
แล้วก็จะแบบ คือจากที่แบบว่าฉากอื่นก็จะอาจจะแค่จูบกันแล้วก็แล้วก็ จบ
ยังไง
แยกย้ายแป๊บเดียวใช่ไหมอันนี้คือแบบ
เออ
ต้องนานมากเพราะว่าแบบ
อืม
ต้องไปดูมอนิเตอร์แล้วก็กลับมาถ่ายทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเอ่อเลิฟซีนที่แสดงถึงความอบอุ่นหัวใจที่เปิดโล่งระหว่างตัวละครสองตัวอาจจะไม่ได้แบบมีความเร่าร้อนดุเด็ดเผ็ดมัน
ใช่
ในแบบสไตล์อีกอีกแบบนั้นอย่างที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเออเลิฟซีนต้องเป็นอย่างนั้นนะอันนี้อันนี้ไม่อันนี้รับรองว่าทุกคนจะแบบ
อีกเรื่องหนึ่ง
เออรู้สึกอบอุ่นไปด้วยยิ้มหวานไปด้วยจิกหมอน
ตอนที่เราแบบตอนที่เราดูเรายังยิ้มเลยเรายังเขินเลยแบบ
เรายังเขินเลยอ่ะเออเรายังเขินเลย
อุ้ยจิกหมอนอะไรอย่างเงี้
ใช่
ย
มันเกิดความเกรงมากขึ้นไหมครับ
เกรงไหมหรอก็ไม่เนาะ
อืมมันอาจจะเป็น เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคือเราเราก็ สนิทใจกันด้วยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแบบเขาเรียกว่าไม่ได้มี barrier คือเราเราเพื่อนกันอะไรที่ไม่สบายใจเราก็คุยกันตรงๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะ
มันแตกต่างจาก love scene เมื่อสิบปีที่แล้วมา
แตกต่างเนาะ
แตกต่างแตกต่าง love scene ตอนนั้นน่าจะเป็นแบบแบบ
เด็กๆ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
baby
เอออันนี้ก็จะจุบจวบอะไร นะไม่เหมือนกัน
จุ๊บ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 เลยเหรอ
จะเป็น feel แบบ
จุบจวบ
เปิดมากคือตามยุคสมัยด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแต่ว่าน่ารัก
แล้วมองว่าหมากกับยาย่าดูแล้วก็โอเค
ได้ใช่ไหมคะ
โอ้ยเรื่องนู้นก็ไม่แพ้กัน
โอ๊ย
เออ
เรื่องนู้นเขาบอกว่าตั้งแต่ตอนหนึ่งเลยนะ
ใช่เรื่องนู้นก็ไม่แพ้หรอก
ใช่
เรื่องเรานี่ soft ไปเลย
เขาก็ขิงเรามาเหมือนกัน
อืม
ต้องแจ้งทางบ้านก่อนค่ะเวลาเข้าฉาก
ฮะ
ต้องแจ้งทางบ้านทั้งสองบ้านก่อน
ต้องแจ้งทางบ้านเราทั้งสองฝ่าย
เพราะวันนี้จะมีทักทาย
จริงๆก็เวลาอ่านบทก็ บางทีเราก็อยู่กับกับย่าอย่างเงี้ยเออบางทีก็ต่อบทด้วยกันอะไรเงี้ยเออก็ก็ก็จะรู้ๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าใน
ใช่บางทีก็ต่อบท เออ
production เนี่ยเขาก็ไม่ไม่ได้รับรู้อะไรมากอะไรเงี้ยอาจจะมีกลับไปเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อืม
นะ
ใช่
จริงๆคือได้เต็มที่ทั้งสองคนฝั่งเลย
มันก็คืองานแหละครับสุดท้ายผมว่าเราก็
ใช่ค่ะ คือเราก็แบบ โตพอแล้วก็ professional พอที่จะแบบว่า งานคืองานอะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีก็ดีแล้วที่เป็นเพื่อน
ยังไง ยังไงยาก
ใช่
อ๋อก็คือไว้ใจก็คือ
ไว้
เพราะ
ก็คือ
ดีแล้ว
ยาย่าก็ยาย่าเคยบอ
ยาย่าก็ไว้ใจ
ได้ดีแล้ว
กว่าสบายใจที่เป็นคุณคิมเบอรี่ที่มาเล่น love scene
ก็สบายใจมากที่เป็นย่า
ที่เป็นยาย่า คุณณเดชน์ว่ายังไงสบายใจไหมที่เป็นพี่หมาก
สบายใจครับจริงๆก็ เจอกันก็บอกเฮ้ยแบร์หนักว่ะอะไรเงี้ยเออ เอออะไรเงี้ย
แต่ปลายเสียงดูแผ่วๆนะครับเมื่อกี้
นะ แต่ว่าเรื่องนู้นเขาก็บอกไว้แล้วว่าแบบหนักอะไรเงี้ยไม่ไม่มีปัญหามีงานสนุกครับเราเราแทบจะอยากเราเราแทบจะอยากเห็นมากกว่าด้วยซ้ำว่าว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยพูดซะแบบเราอยากเห็นเลยว่าแบบเราอยากดูว่ามันจะออกมาในแนวแบบไหน
คนดูได้
จริงเหรอ
อะไรเงี้ยเอออยากดูแบบ
ไอไม่ดูนะ
อ๋อเหรอดูรับ
คิมไม่กล้าดูเลยเหรอ
ไอข้าม
ไม่ได้เหรอเดี๋ยว
ไม่ดู ข้าม
เดี๋ยวทีวีพังนะบ้าน
ไม่ไม่หรอกค่ะ ก็คือก็ support กันและกันนะคะ
อะไรอย่างเวลาตอบบทสมมติคิมตอบบทประมาทเรื่องของเราอย่างเงี้ยมีเผลอเรียกผิดชื่อมาพอเข้าไปในกองอ่ะ
มีเรื่องนี้มีมีเรียก ขุนเขากับ พี่หมาก ขอไข่กับพอพานสระอีนั่นเอง
เออ
ขุนเขากับพี่หมาก มันไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย
เออเออ
เพราะฉะนั้นแทนที่จะเรียกขุนเขา
เรียกพี่หมาก
เรียกพี่หมากผมก็แบบเออทุกคนก็เออหน้ามอนิเตอร์ก็เออ มาได้ยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ตอนนั้นมัน
ใช่ไหมคะ
มันมันดึกแล้ว
ในฉากจริงๆฉากจริงๆฉาก
ดึกแล้ว
มันดึกแล้วแล้วก็อยากกลับบ้านแล้ว
ไม่แต่วันนั้นเขามาเซอร์ไพรส์ป่ะวันนั้นคือวันที่เขาเซอร์ไพรส์ป่ะ
ของวันที่มาเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนั้นที่เราถ่ายที่เขาใหญ่
ไม่ใช่วันที่เขาอ๋ออ๋อใช่ใช่เขาใหญ่อ๋อใช่ที่เขาใหญ่ใช่ที่เขาใหญ่ดึกมาก
ใช่ไหม มันดึกมากแล้ว
พี่แบร์เรียกสติกับคืนยังไงบ้างคะพอเขาเรียกชื่อผิด
ผมก็แบบ
คุณเขาครับ
อะไรวะอะไรเงี้ยเออ
เออตลก
แต่ แต่เองเคยไปหลุดยาย่าในกองบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีครับ
อ๋อมืออาชีพอ่ะมืออาชีพ
มืออาชีพครับมืออาชีพ
แต่ได้ข่าวว่ากองนู้นก็เรียกพี่แบร์เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
พี่หมาก เล่าให้ฟัง้
โอ
ว่ายากดูสิเราแบบ
ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว
เนาะ
loyalty ขนาดไหนอ่ะ
อ๋อ
รวมของแกก็
แต่ละครนะคะ
เอาเป็นว่าสนุกทุกเรื่องค่ะในในล็อตนี้แล้วก็ล็อตหน้ารับรองว่าได้ชมกันแบบเต็มๆเนาะ
ครับ ในล็อตนี้ อืม yes yes
ค่ะ
เอาเรื่อง
yes
อ่าณเดชน์เตรียมปาร์ตี้สละโสดให้เพื่อนเราไปทำไง
วู้ ตื่นเต้นแทนครับ
อาทิตย์หน้าแล้ว
ใช่ครับผม
พี่หมากบอกว่ากลัวกับเซอร์ไพรส์ที่ณเดชน์เตรียมไว้ให้
จริงๆแล้วผมแบบพยายามหาอะไรมาที่แบบว่าแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องแบบว่า
อืมเหรอ
เหงื่อตกยางออกครับผม
ไอเห็น list อยู่แล้วนะ
กิจกรรมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้ายันถึง สี่ ห้าทุ่มเลยครับ
ง่ายๆทั้งวัน
โอ้
ทั้งวัน
อันนี้ต้องเข้าลูกเสือเหรอคะ
เหมือนเราสั่งพี่หมาก
คือผมผมรู้สึกว่าเวลาเราโตกันอะเราเราออกไปทำงานข้างนอกเราเราทิ้งความเป็นเป็นเด็กอะไรที่แบบ ทำอะไรแบบปัญญาอ่อนเล่นเกมสนุกสนุกทำอะไรตลกตลกเอ่อหายไปจากชีวิตอะไรเงี้ยการที่ได้กลับมาอยู่ในใน part ความสนุกแบบที่แบบเป็นเด็กๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ที่หลายๆคนน่าจะอยากหาหวังว่าพี่หมากน่าจะน่าจะ happy ที่จะได้ทำอะไรแบบนั้น
เหมือนพี่แม่เองก็บอกพี่หมากว่าถ้าเกิดให้ทำอะไรก็ห้ามปฏิเสธเลยทำตามหมด
ใช่ครับใช่ครับ Never say no ครับทริปนี้ใช่
อย่างที่มีพอเห็นผังเขาแล้วมีความกังวลอะไรในตัวพี่หมากไหมว่าคุณจะโดนแกล้งไหมหรือว่าคุณจะโดนเซอร์ไพรส์
ไม่ ไม่ค่ะก็เป็นวันหนึ่งที่เราปล่อยจอยเลย
ก็วันเดียวกัน
วันเดียวกันเราจัดวันเดียวกันค่ะคนละที่
ใช่ ใช่คนละที่
คือต่างคนต่างไปเลย
ใช่ใช่ค่ะเราก็ไว้ใจเพื่อนว่าเพื่อนอาจจะดูแลได้ดี
แล้วเราไว้ใจยาย่าไหมคิมไว้ใจยาย่าไหมก็ต้องจัดให้เราอ่ะ
คิมมาคือตอนนี้ทุกคนรอบข้างคิมคันปากมากอยากบอกคิมมาก
ใช่ใช่
ว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคิมมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยคิมไม่รู้เลยด้วยว่าสถานที่ที่ไหนเขาแค่บอกว่าให้แต่งตัวสวยไปเจอกันที่นี่เอ้ยยังไม่รู้ว่าที่ไหนก็คงจะขับพาไป
อ่า
คงจะปิดตา <laughs> ชุบหัวอ่าไม่ใช่นั่นแหละก็คือต้องไปรอดูวันที่เก้า
เห็นไหมวันที่เก้า
เก้าธันวาคม บอกไปเลยเก้าธันวาคม คงไม่ใช่เดือนนั้นอยู่แล้ว
โอเค
อยู่บอกแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเอง
ใช่
พูดไปแล้ว
ครับ
ใกล้ๆละใช่ค่ะ
เจอเราที่ไหนก็อย่าถือสาพวกเรานะครับวันที่วันที่เก้านะฮะ
ใช่ค่ะ
ลืมๆว่าเราเป็นเป็นใครไป
ใช่ปล่อยให้เราได้ ตามสบาย
แล้วณเดชน์ของเราจัดเต็มให้พี่หมากตัวตัวเองไหมคะคือเดี๋ยวพอถึงคิวเราเขาจะแบบไม่ยั้งมือ
เอาไม่เอา
ถึงคิวผมต้องต้องสนุกต้องต้องไม่น้อยไปกว่าที่ผมทำให้พี่หมาก
อ่า
ผมคาดหวังเลย
คิดว่าคิดว่าย่าก็คาดหวัง
ยาก็คาดหวังว่าจะคิมจะต้องทำให้แบบนั้น
ย่าก็คาดหวัง ใช่
ซึ่งคิมจะแจ้งย่าไปเลยว่าไม่ต้องคาดหวัง
ทุกคน แต่เดี๋ยวเราดูดอกเราเราดูงานเราของเองก่อน
อ๋อ
ว่าเลเวลไหนเดี๋ยวเราเราก๊อปเลย ไม่คิดมาก ไม่คิดแล้ว
พี่หมากมีแอบหลอกถามเราไหมพี่แบร์ว่าต้องยังไงในงาน
ไม่มีผมไม่ได้บอกอะไรมากนอกจากบางกิจกรรมที่แบบที่แบบที่หมากแบบว่าอยากทำอะไรเงี้ยครับอ่าใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวคงได้เห็นในรูปในเริ่มอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูกัน ให้เขาเป็น แม่งานพ่องานดีกว่า
แต่ในส่วนของพี่แบร์ก็คือช่วงนี้ก็ลงรูปคู่บ่อยมากเพราะว่าโลกร้อนมาก
ก็ไม่บ่อยนะฮะ ครับ ก็เพิ่งได้ลงครับเมื่อเช้าก็ไปกินข้าวเที่ยงกันมาแล้วก็ ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
มีเวลาได้เจอกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับก็ครับมีความสุข
ใส่เสื้อตัวนี้เลยป่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้ว ถอดเลย
ได้เนี่ย โอเคเนาะ
โอเคไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ